ถือว่าเป็นข่าวเศร้ารับปีใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ กับแฟนเพลงวง แคลช เมื่อแฮ็คฐาปนา
สวัสดีครับ
ณบางช้างมือกีตาร์ของวง
บันเทิงวัน
แคลช นะคะได้โพสต์คลิปผ่าน Facebook ความยาวประมาณ 12.18 นาทีนะคะ โดยก็ได้แจ้งข่าวให้กับแฟนๆ ทราบว่าวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา เป็นวันสุดท้ายของปี และเป็นวันสุดท้ายสำหรับผมกับการเล่นวงดนตรีของวง เนื่องจากว่านักร้องนำอย่างคุณแบงค์อยากทำอัลบั้มเดี่ยว ซึ่งก็คงถึงเวลาที่อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับสมาชิกด้วย ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่ติดตามกันนะครับ
มันเนื่องมาจาก พี่แบงค์อยากจะกลับไปทำอัลบั้มเดี่ยวอีกครั้งนะครับแล้วก็ผมก็เลยรู้สึกว่า มันคงถึงเวลาแล้วมั้งที่เราอาจจะ รออะไรแบบ รอไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนะแบบว่ารอการกลับมาอีกครั้งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยยังไงก็ฝากติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆสมาชิกอีก4คนด้วยเนาะทั้งพี่พลพี่สุ่มพี่ยักษ์ แล้วก็ตัวผมเองนะครับ ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนนะครับ ที่ติดตามกันนะครับ
ซึ่งหากย้อนกลับกันไปก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อปี 2553 วง แคลช ก็ได้มีการแถลงข่าวยุบวง พวกเขานั้นกล่าวว่าพวกเขาปรึกษาเรื่องการแยกวงมานานกว่า 3 ปีแล้ว และกล่าวขอโทษแฟนๆ ส่วนสาเหตุการประกาศแยกวงในตอนนั้นนะคะ เขากล่าวว่าเป็นเพราะว่าแต่ละคนนั้นมีมุมมอง และทิศทางการทำดนตรีที่แตกต่างกัน พร้อมกับบอกว่าจะแยกย้ายกันไปทำงานเพลงตามแนวทางของตัวเอง โดยก็ได้มีคอนเสิร์ตอำลาแฟนคลับเมื่อวันที่ 30 เมษายน ปี 2554 นะคะ และได้มีการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในปี 2561 หลังจากที่ห่างหายกันไปนานถึง 7 ปีด้วยกันค่ะ
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ